เรียบร้อยครับ ร้อย <coughs> ร้อย เอ้าคือบีของฉัน สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวกาฬสินธุ์กะ <coughs> ออกมายิงปลา แถวท่าลาดเด้อครับ คลองท่าลาดทางเป็นส่วนบนครับ อยู่ไอ้แถวพี่ แถวพนมสารคามพี่ครับ ก็บ่ได้ไปทางไผ่ขวางครับมื้อนี้ ออกมาทางพี่เบิ่ง ก็ มาหาเบิ่งหมายใหม่ๆครับ ให้ได้พ้อปลาหลายก็มาเบิ่งปลาแรดครับเบิ่งสภาพหมาย กอไผ่ครับ กอไผ่ก็โอเคอยู่ ตามบ่รู้ว่ามันสิมีปลาแรดบ่แต่ว่าเป็นถ้าเป็นคลองท่าลาด บ่าวกาฬสินธุ์คิดว่าปลาแรดมันต้องขึ้นมาครับ มันน่าจะมีอยู่แต่ก็มันแต่เช้าอยู่ครับ บ่าวกาฬสินธุ์ก็หัวแต่อ้อยว่าหั้นทางปลาตะเพียนปลาหยังนี่อู้ยหลายคักนะ เล่นน้ำกิน หัวอาหารบุบบับบุบบับอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งสักพักกันครับบ่าวกาฬสินธุ์ว่าสิมีโตอยู่ล่ะ ในความรู้สึกของบ่าวกาฬสินธุ์ก็มารอลุ้นรอชมนำกันเด้อครับ เพื่อเป็นว่าแนวทางที่แบบว่า เป็นหมายใหม่ สำหรับ บ่าวกาฬสินธุ์ก็มาลองเบิ่งครับ ครับผมลุ้นนำกันครับ ปลาตะเพียนปลาอีแป้งมีแต่ตัวงาม บ่ทัน โยขึ้นอีกโยขึ้นอีก อยู่บ่ โอ้ขามหัวบ่วะ โอ้ขามหัวอีหลี โอ้ นี่วะ โอ้ขามหัวสิ อืมลงก่อน โอ้ เขาบ่เอาเลย มันน่าจะหอน ขึ้นท้อน โอ้ยบอกไงเลย โอ้ยไต มันอยู่ลึกโพดครับ บ่าวกาฬสินธุ์เลยบ่ยิง รอมันขึ้นก่อน บ่ขึ้น ไงเลย อืมไปใส่หรือวะ ถือกอยู่บ่บัดนี้ เงียบแท้ โอ้ยบ่ถือกอีกแล้ว เป็นหยังมามื้อนี้แหม เออ เรียบร้อยครับ ร้อย <coughs> ร้อย เอ้าคือไปของซั่น โอ้ยคือของไก่เลยอีพ่อบัด เรียบร้อย เอาละครับปลาแรดทาลาด <coughs> เอาหัวเลยครับใส่สวยๆใส่โล่ครับผมกำลังเป็นนก <laughs> เข้าหัวเลย ทะลุเลยครับ ผมเก็บปลาครับ เอารุ่นกันไหมครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แรดใส่สวยๆ โอ้เบิ่งสภาพไม้พี่น้อง งามครับครับโอ้ย ไม้ครับงามครับ ตามนี่นานาเขาจะมานั่งนะครับเนี่ย ให้สัตว์เจ็บ สายยิงปลาเขารู้ดีครับ เอาลองเบิ่งครับ เขาจะมีตัว ก็สิคือสิบ่ได้มาโดนแล้วล่ะ ไม้งามครับครับสังกวาดมีตัวตัวใหญ่ พุ่นน่ะ สังกวาดใส่งามเลยพุ่นน่ะมีแต่ใส่งาม เอารอลุ้นเบิ่งครับ สิมีตัวบ่ คูรูขึ้นมาบ่ ปลาแรด ทางสังกวาดนี่หลายครับพุ่นน่ะ <laughs> มีแต่ตัวงาม ตัวสองนิ้วสามนิ้วขึ้น ตัวใหญ่แล้วคนสังกวาดใหญ่ อ่ะรอลุ้นกันครับ เบิ่งจะข้าวกัน เอ้ยไม้เป็นร้อย แต่ปลาเล็ดน้อยตัวเดียว โอ้ยงามครับครับ <coughs> บ่าวกาฬสินธุ์ย่างลงมาที่แรก บ่าวกาฬสินธุ์ยืนอยู่พุ่นอยู่เทิงมันสุมันไกลครับ ลอยคูรูคูรู หัวท้องปั่นเนี่ยครับ มีหกมีเจ็ดโลปลาแรดตัวนี้ ทางพ่อบ่าวกาฬสินธุ์เหยียบไม้ลงมามันเป็นไม้แห้งดังโพเพโพเพ ลงมา นั่งอยู่นี่สามสิบนาทีแล้วครับบ่ทันขึ้นอยู่ สงสัยมันสิตกใจ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกชั่วโมงนะครับ ถ้าบ่คือเดี๋ยวมื้อ เช้าบ่าวกาฬสินธุ์สิมาใหม่สิมาแต่เช้าเลย มันจั่งสิบ่ตกใจ เพราะว่าบ่าวกาฬสินธุ์เขาเขากอไผ่กอนี่ ประมาณสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงครับสี่โมงเช้าเกือบห้าโมง เดี๋ยวมื้อเช้า บ่าวกาฬสินธุ์สิมาใหม่ถ้ามันบ่ขึ้น เดี๋ยวรอฮอดเที่ยงครับ เพราะว่าเวลาก็น้อย เดี๋ยวมื้อแลงก็ไปเฮ็ดงานคือเก่า เดี๋ยวรอเบิ่งครับ ก็ห้าโมงแล้วห้าโมงกว่าๆแล้ว ฮะลุ้นนำกันครับ ถ้าบ่ได้มื้ออื่นมาใหม่เพราะว่าบ่าวกาฬสินธุ์เห็นไส้มันแล้ว ก็มีตัวหนึ่งขึ้นมาไซส์เกือบสองโล ทางบ่าวกาฬสินธุ์บ่ยิง ถ้ายิงแล้ว ตัวใหญ่มันสิตกใจมันสิระแวงมันสิบ่ขึ้นเลย บ่าวกาฬสินธุ์รอให้ตัวใหญ่ขึ้นดีกว่า เอาไว้ก่อนตัวนี้ เพราะว่าบ่าวกาฬสินธุ์เห็นตัวใหญ่ครับ เนาะมาลุ้นกันครับ มันสิได้บ่มื้อนี้ <laughs> บักใหญ่ หมายใหม่ครับ บ่าวกาฬสินธุ์เข้ามาใหม่ แถวพนมครับ ขึ้นคลองท่าลาดนี่แหละ ทางบ่าวกาฬสินธุ์ขึ้นมาทางพนม ข้าวนี่ นะลุ้นกันครับ เบิ่งครับ แต่บ่าวกาฬสินธุ์ทะเลสรุปผลงานอยู่เบิ่ง แม่บ้าน <laughs> เอามาคั่วแล้ว ครับผลงานมื้อนี้ไม้ไหม คลองท่าลาดคือเอาครับทางไอ้แถวอั่น ขึ้นมาทางไอ้พนมดีครับ ไกลบ้านดีบ่ต้องไปไกล ครับแถวบ้านบ่าวกาฬสินธุ์นี่แหละครับ บ่าวกาฬสินธุ์พ้อปลาแรด ห้าหกตัวครับต่าง ยิง บ่ได้ ยิงได้ตัวเดียวครับมันบ่มีโอกาสได้ยิงเพราะว่ามันเป็นไม้ใหม่บ่รู้จุดมันขึ้นทางเที่ยมันก็ ขึ้น มองฝั่งหนึ่งมันขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง บัดนี้ บ่าวกาฬสินธุ์ก็เทิงหม่นไม้ไม้นำเวลานั่งก็เลยน้อย เสียเวลาหลายกับไอ้การหาไม้ครับทางไปพ้อไม้เลยล่ะ มีแต่ไม้แจ่มๆครับ สุดยอดเลยแต่ละไม้ ปลาก็หลายครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ มื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง ว่าสิมาสรุปแบบตัวงามๆ <laughs> แม่บ้านเลยคั่วก่อนนะครับพุ่นน่ะก็ใส่ประมาณใส่โลครับโลกว่าๆครับผมสวัสดีครับ